สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายกินมาเก็บดอกกระเจียวกลางเว้นพี่น้องเอ้ยมันมีใบต้องได้เก็บยามมื้อเว้นพี่น้อง กำลังสิเริ่มออกอีกตามลำต้นพี่น้องเอ้ย ได้เปิดหาเอา มันงามต้นมันบัด บัดนี้มันสิเกิดตามลำต้นพี่น้อง นี่มันสิออกจังสิ ม่านอองลองแองแรงจังสิ ดึงเอามัน พี่น้องมันสิออกแบบนี้ นี่นี่ผ้าซุ่ม ต้นกระเจียวงามพี่น้องเอ้ย ยายกินมาเก็บดอกกระเจียว กำลังสิเริ่มมีดอกอ่องลองแองแรง เก็บตัวใดมันงิงแขวพี่น้อง งิงแขวออกก็เก็บ ถ้ามันแก่กว่านี้มันสิ แข็ง งิงแขวอ้อลอแอแล มันอ้อลอแอแลอันสิแหละ ค่อยเปิดไป ตัวใดบ่ทันยิงแขวก็บ่ต้องเก็บมือรุ่นจังเก็บพี่น้อง เก็บเอาจังสิ ต้นจังสิ สวยบ่พี่น้อง ตาดอกกระเจียวยายกิน กลับไปกลับมา ซองทีละล่อง ลองแองแรง ดึงเอา ไปตัดแตงเอาบัดนี้ ตัดแตงเอา เก็บกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ ต้องไปทีละล่องมันจังเดียวเห็นพี่น้อง มันค่าใบ ยิงแขวแก๊กแซกจังสิจังเอา ได้กระตาหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่เด้ เต็มตาแล้ว เก็บผ้าแดด ดึงเอาดึงเอาแล้วก็มาตัดแต่งเอาพี่น้อง เหลือสองหล่อง เหลือสองหล่องสามหล่อง หมดแล้ว หมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ดิดอก ได้หนึ่งตาพี่น้อง